โอเค เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wachi Channel นะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ใน Dragon Nest Revenge นั่นเองนะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ ณ ขณะนี้มันเป็น Barbarian ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็โอเคแน่นอนนะครับ หลังจากที่ อ้าว มีคนครบเหรอก็โอเค ก็สามคนก็ยังลงได้อยู่ฮะ จริงๆแล้วโซโล่ก็ไหวด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันไม่ยากอะไรนะครับ แต่เราจะมาลอง step กันเล็กน้อยนะฮะ กับนี่ เจ้าประจำนะครับ Return Typhoon Kim Nest นั่นเองนะฮะ ก็เอะอะเอะอะนะ มาตีคิมมี่ <laughs> เอาเป็นธรรมดาก็พอครับ ลงให้มันครบครบรอบไปก่อนนะฮะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำ plate skill ด้วยนะครับ มาลง Nest เนี่ยเพื่อที่จะเอาแต้ม Nest นะครับ ไปแลก plate skill นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ มาอาวุธ อ่ะ นิดนึง สิบห้า นะครับ บวก สิบห้า ถ้าแสงนะฮะ แงะ gem จากของ อ่า ใน part ที่แล้วนะครับ แงะมาใส่ตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการโจมตีออกเป็นท่าศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ ถ้าแสงอ่ะ เออ debuff Bone Clash ต่อย Demolition Fist อย่าหนี Circle Swing นี่นะอากิ้งหลบนิดนึง debuff เฟรนชี่วาเวลไปเลย spin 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 เฮ้ยกำลังมันย่ำไปก่อน ถีบแล้วก็ spin ใหม่ นี่แน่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  debuff ไอ้ใจเย็นๆ เดี๋ยวขอถีบหน่อย นี่แน่ แล้วก็ Bone Clash ใส่คนแม่งเลยหมันไส้ นี่แน่ ultimate ultimate โอ้โห spin มันจริงให้ตายเหอะ spin อีก เอ้ยอย่างนี้จำพื้นไป debuff มัน Demolition Fist ถอยออกมาหน่อย Circle Swing swing อย่าคิดว่าจะหนีพ้นโถ่เว้ยดันมาโดนอะไรอย่างงี้ซะงั้น ไม่เป็นไร เราตั้งหลักใหม่แป๊บอู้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 ไอเฟรมหน่อย วากใส่มัน นี่แน่ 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 นี่แน่เอะ Bone Clash debuff เอาล่ะ เราป้องกันตัวเองแป๊บ แล้วก็เฮ้ยโดนได้ไงวะ เมื่อกี้โดนอะไรวะ Overtaker Overtaker ไอ้บังแบง สวิงเออยังไม่ตาย ไอ้ดื้อ จัดไป เฮ้ย ประมาณนี้นะฮะ Barbarian แน่นอนนะครับ เราดูดัน ขึงขังนะเต็มที่ ไปต่อ เฮิบเฮิบเฮิบดิฟหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ไม่เข้าไปกดเหรอเธอ จึ๊บ โดดข้ามมันอะโดนเลยเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นิดนึงนะ อ่ะ กดได้ละ ไป ไปเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยหายละ ปึ๊บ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 วิ่งครับ วิ่งครับ หายไปวิ่งครับ วิ่งครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนั้นล่ะ อ่า โอเค เมจเข้าไปกดแล้วฮะ แล้วก็เฝ้าตรงนี้นะ กดได้ไหม กดสิเธอ <laughs> โอเค ห้าวิกลับมาทันไหมเนี่ย สาม สอง หนึ่ง เอ้ย ไม่สามารถรับบัฟในการบุกได้สำเร็จ ก็เลยไม่ได้ buff กันนะฮะ <laughs> โอเคช่างมันนะ มาต่อกัน stomp ไปก่อนนะเราหนึ่งที แล้วก็ Bone Crash อย่างนี้ เฟรนชี่ไปเลยโบวิน หมุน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 อย่างเดียวเราวันนี้ ไหน stomp หน่อยเด้อลบนิดนึง ต่อย Demolition Feed เอ้าโถไว้เสียของ <laughs> ใครเอ่ย ใครเขียว มา ปึ๊บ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 หมด โอเค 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 จึ๊บ อึ๊บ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 หมดยังเอ่ย หมดสิอ่ะฮะ หมดแล้ว หมดแล้วก็ Bone Crash ใส่พีซี spin ตุ๊บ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 ย่ำพื้น เอ้า เอ้า วิ่ง มันปล่อยขึ้นดาบว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ยืนมองหน้า ยืนมองหน้าเหรอเองเฮ้ยเฮ้ย มา หลบชิวๆไปห้านี้ หาแล้วก็ stomp นะครับ เหมือนเดิมนะตรงนี้ ปุ๊บ ต่อย แบง แบม stomp โววินใหม่ นี่แน่ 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 Falcon Swing อี เอ็กซ์ ต่อย ทุบ ทุบ Bone Crash ด้วย เอ้า มา Overtaker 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 เอ้ย โคตรดูเดือด ไปต่อ การมาลงเนสที่มันเรียกว่าต่ำๆเนี่ยมันก็ประมาณนี้นะ <laughs> มันทำอะไรผมแทบไม่ได้เลยนะเออมา Blacksmith Little John ย่ำไป นี่แน่ ปั่นแม่งก่อนเลย คิดอะไรไม่ออกก็ปั่นๆไปก่อนถ้าเรา เดี๋ยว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  Bone Crash หน่อย เฮ้ย ถีบไม่โดน <laughs> โดนนี่หว่า Bone Crash Bone Crash ก่อนนะฮะ หักกระดูกมัน อู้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 อะไรของเอง นี่นะ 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 อะไรเรา debuff เป็นหนึ่งที อ่า โอเคครับ เราก็เตะไป มีคนไปตีให้ เตะไป สักทีดิ เออ ช้าจริง อื้อ อื้อ นี่แน่ คอไป คอไป อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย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 อึ๊บ อึ๊บ โอเค มา buff buff มา stomp Bone Crash เจาะเกราะเฟรนชี่ก่อน หมุนไปเลย เอ๊ะ มันโยนนะไปตรงไหนวะ โห อยู่ตรงนี้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ลืมดูตอนแรกนะฮะ จริงๆ แล้วคนที่หัวดำต้องหลบหน่อยนะ ไม่พุ่งมาหน่อยเหรอ Spin เข้าไปนี่แน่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  stomp ต่อย ป้องโอ้หงายท้องแล้วว่ะอู้ระเบิดอู้ระเบิดถอยหน่อย เฮ้ย จะแลกใช่ไหมเองจะแลกใช่ไหมฮะลิตเติ้ลจอน ลิตเติ้ลจอนโอ้โหโดนเป็นแสนเหมือนกันว่ะมาเล่นไป <laughs> เดี๋ยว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  ถีบ Bone Crash ไปก่อนนะฮะเรา มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก อ่าอ่าอ่ะ stomp ไปก่อน spin เอ้ยเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย debuff หลบ เอานี่ไปเอานี่ไปต่อยอ่ะอ่ะเธอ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 ไม่ทันแล้ว โอ้แรงแรงแรงปุ๊บวิ่งเข้ามุมก่อน ปุ๊บ buff แพ็บ มา เปิด Iron Skin สักเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะจัดการกับมันละ นี่แน่นี่แน่ Overtaker Overtaker จอย แบงเอาไปอีกอืออือ นี่แน่นี่แน่โอเคกิ้งออกได้ละได้เวลา <laughs> มีคนตายปะวะ spin stomp ต่อย ประมาณนี้ ปึ๊บ อึ๊บ ไปต่อ มาเราได้เวลาสู้กับคิมมี่แล้วนะฮะ อันนี้ก็มาลง มันไม่ยากนะครับสำหรับไทฟูนคิมเนี่ยเอออย่างที่เห็นเลยนะครับการโจมตีที่มันทำใส่ผมได้ก็ค่อนข้างที่จะเบาด้วยนะ ก็ มาลงเพื่อนั่นแหละอย่างที่ได้บอกไปต้นคลิปนะครับมา warm ๆหน่อยนะครับสำหรับการเล่น Barbarian นะครับเพราะว่ามัน การเล่นมันจะค่อนข้างแตกต่างจากอ่า Gladiator นะฮะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ วิ่ง ถีบไปทีไปละ ทางไหนเอ้ยเขียวๆปึ๊บ พาอ้อมก่อน ปึ๊บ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 พามันอ้อมก่อน มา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  มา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 โดนครบไหม Bone Crash อย่างนี้เฟรนชี่หนึ่งทีไปละ spin แดงนี่แน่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 ไม่โดนเรา อ้าวโถ่เว้ย ว้าอุตส่าห์ Overtaker ทุบทุบ Circle Swing อี เอ็กซ์ นี่นะสปอ้าวโหกำลังจะ spin อู้โดนสองทีซ้อน save เลือดก่อนฮะเรา นี่แหละ skill ที่เราต้องการ <laughs> คือดูดเลือดนี่แหละบอกเลย อือ เฮ้ยไม่เจ็บเข้าไป stomp ใหม่ เดี๋ยวนะต่อย ทุบทุบก่อน Bone Crash อย่าให้ขาดนะครับเป็น debuff นะฮะนี่แน่อ้าว ไอ้บ้า หายหายทำอะไรปัดกระเด็น ไม่ได้กินแล้วหรอกบอกเลย อ่ะจอดำด้วยว่ะมา เร็วๆฮึบอึดอ่าฮะ เหวี่ยงแม่งเลยนี่แน่นี่แน่สตอม เออเออ อยู่ไหนอยู่ไหน ทีบ โบนแคลสามารถกระโดดเลือกทางที่เราจะลงได้นะฮะ โอ้ยโอ้ยพายุอือหือ เอ้าอุ้ยไม่โดนเว้ยรอดไป เฟรนชี่สปินนี่แน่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  เหยียบ อือหือมา เออโหอยู่สักไกลเลยฮึบตรงนี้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 นี่ตรงนี้ ฮึบ ต่อย ทุบ ทุบสปิน debuff อะ stomp Bone Crash มาก็ใช้ รอแป๊บรอแป๊บ Overtaker Overtaker อ้ายอือหือแล้ว skill มันยัง cooldown อยู่นะฮะก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ใช้นะ เฮ้ยไซโคนเออ ลองไปสักมึงดูตัวเลขนั่นสิ ถึงจะไม่แรงนะฮะแต่ฮิตเยอะนะครับ <laughs> ท่านี้ เน้นความสะใจ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าเป็น Barbarian นะฮะใน part นี้ reclass มาแล้วนะครับจาก Gladiator นะฮะก็เดี๋ยว ขอลองเอาไปฝึกเล่นสักหน่อยก่อนนะฮะว่าจังหวะหลบจังหวะเข้าอะไร ต่างๆนานาเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ได้ในอ่า part หน้านะฮะ น่าจะเดี๋ยวลองเอาไปลง nest ใหญ่ๆก่อนนะครับว่ามันมีโอกาสรอดมากกว่า Gladiator ของผมหรือเปล่านะฮะก็ damage ที่ทำได้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าหาจังหวะใส่ skill ได้ตลอดมันก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าตัว Barbarian เองเนี่ยพวก skill passive ต่างๆมันบวก Attack เยอะมากเลยครับมีบวก cri บวก Attack นะฮะ แล้วก็นั่นแหละแต่ที่เล่น Gladiator ผมชอบ เอฟ เอ ไงบอสยิ่งเลือดน้อยยิ่งหวดแรงนะฮะอันนี้มันไม่มีแล้วไง ก็เดี๋ยวมันค่อยดูกันใน part หน้าแล้วกันนะครับว่าแนวทางจะสักประมาณไหนนะฮะ ใน part นี้ก็โอเคลากันไปเดี๋ยวไปที่นี่ก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ได้ใน part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Raise your flag, the only one. Don't look back, you don't let me down.